สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและกระท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ จากคลิปที่ผ่านมาขวัญใจชาวทุ่งได้พาพี่น้อง <coughs> ไปเอาปุ๋ยหมักธรรมชาติหรือปุ๋ยหมักจากใบไม้ ที่มันหล่นทับถมกันอยู่ในเหงาไม้ง่ายๆนะพี่น้องนะครับ สวดเป็นพ่นโจโก้ขึ้นมาเฮาขวดเอาทั้งในจะได้ผงสีน้ำตาล เป็นผงที่ใบไม้มันเปื่อยมันผุแล้วนะพี่น้องเนาะเฮาก็เก็บมาเพื่อเอามาหมักผสมกับปุ๋ยคอกเฮา เฮ็ดให้เป็นปุ๋ยหมักสูตรง่ายๆว่าเถอะนะครับ เอามาผสมกับปุ๋ยคอกเฮาก็หมักไว้อีกจัก4-5 มื้อ ลดตามไปด้วยจุลินทรีย์ต่างๆที่เฮามีบ่ว่าจะเป็นสังเคราะห์แสงนอกกล้วยจาวปวก EM เนี่ยก็แล้วแต่พี่น้องมีหรือพี่น้องมีน้ำหมัก ปลาน้ำหมักจากพืชหมักหยังก็แล้วแต่ที่เป็นปุ๋ยน้ำเฮาก็สามารถผสมลดลงไปได้เนาะพี่น้องเนาะ หมักอีกจัก4-5 มื้อเฮาก็ได้ใส่ เป็นปุ๋ยหมักสูตรเร่งด่วนนะฮะ เฮ็ดแบบนี้ก็ได้ใส่เร็วจังซี่นะครับมื้อนี้ขวัญใจชาวทุ่งได้ไปกิ๊กมาอีกกระสอบนึงแล้วพี่น้องนะครับ เดี๋ยวจะให้พี่น้องเฮาเบิ่งชัดๆบัดนี้มันเป็นลักษณะจังใดผู้บางท่านก็ <coughs> ถามเข้ามาว่า มันอยู่ลักษณะนั้นมันยั่งซำบ่ล่ะปุ๋ยแต่ว่ามันต้นไม้กินเบิดแล้วบ่เพราะว่าอยู่ใต้เงาไม้จักอีหยังขึ้นนำเนี่ยมันสิบ่ยังแต่ขี้คนดอกว่าซั่นเดี๋ยวขวัญใจชาวทุ่งสิพาพี่น้องเบิ่งนะครับ เดี๋ยวจะมาเบิ่งนำกันเนาะ ครับพี่น้องหลังจากเฮาฮ้อนแยกแล้วเฮาก็จะได้ลักษณะนี้เอาพาพี่น้องเบิ่งเนื้อ ชัดๆเต็มๆบัดนี้ วางหันเบิ่งไก่เนาะนะครับนี่ฮ้อนออกมาก็จะได้สิพี่น้องนี่เป็นลักษณะของ ใบไม้ที่ย่อยสลายดีแล้วนะครับ ถ้ามีความชื้นนะครับพี่น้องก็จะเห็นราสีขาวเกิดขึ้นอาจจะเป็นพวกแอคติโนไมซีตเป็นเชื้อราขาว หรือจะเป็นเชื้อจุลินทรีย์อื่นๆนะครับที่ทำหน้าที่ย่อยสลายใบไม้นี่ให้กลายเป็นผุยผง นะครับมันก็จะเหลือเพียง มันก็จะเหลือเป็นเศษมุนๆนั่นสิแหละครับเฮาฮอนออกมานะครับ ส่วนที่เฮาแยกออกมาก็จะเบิ่งภาพพี่น้องเบิ่งลักษณะนี้บัดนี้นี่คือเศษฮากไม้นะครับที่เขามากินนะพี่น้องเนาะอาจจะเป็นพวกฮากไม้จากต้นไม้เล็กๆข้างๆนะครับอาจจะเป็นพวกไม้เฟิร์นไม้หญ้าไม้หยังนะครับที่เขามากินปุ๋ยนะครับเมื่อนั้นมันก็ติดมานำ นะครับหลายท่านก็สงสัยว่าบ่แม่นซุ่มเนี่ยเอาไปกินเบิดแล้วบ่สิบ่เหลือแต่ขี้ค้อนดอกบ่ว่าซั่นนะครับพี่น้องจริงๆนะครับตามข้อเท็จจริงนะครับปุ๋ยหมักในธรรมชาติลักษณะนี้เมื่อมันเปื่อยยุ่ยแล้วนะครับก็มีการดูดไปใส่ของต้นไม้รอบๆข้างนะบ่ว่าจะเป็นต้นไม้ใหญ่ไม้น้อยนะครับ บรรดาแร่ธาตุต่างๆก็อาจจะลดลงไปแน่นะครับพี่น้องแต่บ่ฮู้ว่าลดลงไปเท่าใดแล้วบ่ฮู้ว่าเหลือเท่าใดนะครับที่แน่ๆที่เราเห็นนี่ก็คือลักษณะอินทรีย์วัตถุที่มีลักษณะเป็นร่วนผง นะหรือเศษใบไม้ที่มันย่อยนั่นเองนี่พี่น้องเศษใบไม้กิ่งไม้ที่ถูกย่อยด้วย จุลินทรีย์ต่างๆนะครับให้กลายเป็นอินทรีย์วัตถุนะครับ คุณสมบัติของเขาที่เด่นๆก็คือช่วยปรับปรุงโครงสร้างดินทำให้ดินร่วนซุยอุ้มน้ำได้ดีเก็บความชื้นได้ดีพร้อมกันนั่นก็ระบายอากาศระบายความชื้นไปในตัวน้ำนะครับเป็นที่ ดูดซับแร่ธาตุนะครับ เมื่อเฮาบ่มั่นใจว่ามันมีธาตุอาหารหน่อยหลายส่ำใด เฮาก็เอามาหมักกับปุ๋ยคอกที่เฮามีเด้อบัดนี้ พี่น้องอาจจะมีขี้งัว ขี้ควาย ขี้เป็ด ขี้ไก่ ก็เอามาหมักใส่นำกันครับพี่น้อง คือขวัญใจชาวทุ่งเอามานี่ก็มาหมักใส่กันกับมูลไก่ หมักใส่กันกับขี้ไก่แกบนี่นะพี่น้อง จะเห็นว่าขี้แกบขี้ไก่มีอยู่นะครับ หรือพี่น้องมีขี้งัวก็หมักใส่กับขี้งัวนะครับ ลักษณะนี้พี่น้องจะบ่ได้หมักดนเด้อบัดนี้ จะไม่ได้หมักนานนะครับ พี่น้องมีวัสดุอื่นๆที่จะมาเสริมก็เตรียมไว้ ที่แน่ๆคือเฮาได้เนื้อปุ๋ยหมักเพิ่มขึ้นแล้วนี่ นี่เป็นเนื้อปุ๋ยหมักจากใบไม้ผุเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ พี่น้องบางท่านอาจจะบ่มีเวลาหมักอยู่นำเฮือนนำซาน หรือบ่มีเวลารวบรวม แต่บังเอิญว่าอยู่ใกล้ป่าใกล้ดงนะครับ พี่น้องก็นี่ละใต้ต้นไม้ใหญ่ละแนะนำเลยนะครับ พี่น้องนะครับ แนะนำเลยไปเอามาแล้วก็มาห่อนแยกส่วนที่ผสมนี่ออกนะครับ อาจจะเป็นพวกเศษไม้เศษหยัง ฮากไม้ อันที่เห็นอยู่นี่คือฮากหญ้าที่เขามากินนะครับ พี่น้อง ฮากไม้ที่เขามากินปุ๋ยอันนี้แหละ ก็แสดงว่าหลังจากใบไม้ย่อยผุไปแล้วนี่นะครับ ก็จะมีแร่ธาตุที่จำเป็นสำหรับพืชด้วย แร่ธาตุที่มีความสำคัญกับพืช คำว่าสันซุมนี่บ่มากินเนาะพี่น้องเนาะ ฮากหญ้าฮากหยังบ่มาดอกคุณ เบิ่งมาเต็มหนึ่ง ขวัญใจชาวทุ่งห่อนแยกออกนะครับ ฮากหญ้ามากินก็แสดงว่ามันมีแร่ธาตุอาหารที่สมบูรณ์พอสมควรละ ที่หลายพอสมควรละ ถ้าจังมากิน แต่ก็บ่ได้หมายความว่ามันสิกินเบิดกินถ้วนเนาะพี่น้อง ต้องยั่งอยู่แน่ล่ะเนาะ จักหน่อยเนาะ แต่เพื่อความมั่นใจเฮาก็มาหมักกับปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเฮาที่มีอยู่แล้วนี่ ที่เฮามั่นใจว่ามีธาตุอาหารนี่นะครับ ก็จะเสริมให้แร่ธาตุให้กับปุ๋ยหมักที่เฮาได้จากธรรมชาติเนี่ยได้หลายขึ้นนะ บางท่านก็อาจจะมีจุลินทรีย์นะ จุลินทรีย์ตำเข้าไปอีก บ่มั่นใจว่าจุลินทรีย์อยู่นี่จักสิยั่งหลายส่ำน้อยหลายส่ำใด เสริมเข้าไป มีปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักจากป่า หมักจากถั่ว หมักจากหยังก็แล้วแต่ละ หดซ้ำเข้าไปนะครับ หรือบ่บางท่าน <coughs> อาจอยากจะให้มันเข้มข้นขึ้นอีก เอาแม่ปุ๋ยมาทื่นลงใส่ก็ได้นะครับ พี่น้อง อาจจะเป็นยูเรีย เป็น 18-46-0 หรือ 0060 ก็แล้วแต่สิปนเข้าไปได้นะครับ บ่ผิดกติกา บ่ผิดกฎ บ่ผิดสูตรอีหยังจักเม็ดนะครับ ยิ่งจะเสริมให้ปุ๋ยหมักจากธรรมชาติ <coughs> ของเฮานี่มีแร่ธาตุสูงขึ้นนะครับ พี่น้องนะครับ เป็นการนำวัสดุธรรมชาติมาใส่เนาะพี่น้องเนาะ บางเทื่อพี่น้องอาจจะบ่มีเวลาหมัก คือขวัญใจชาวทุ่งบอก เดี๋ยวขวัญใจชาวทุ่งจะคลุกปุ๋ยหมักได้มาจากป่ากับมูลสัตว์ที่อยู่ทางใต้กับขวัญใจชาวทุ่งหมักไว้ในมื้อวานนี่ สอบหนึ่งอยู่ในนี่แหละนะครับ ให้เข้ากัน แล้วก็รดซ้ำด้วยจุลินทรีย์สองตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ เพื่อเฮ็ดให้เป็นปุ๋ยหมักที่สมบูรณ์นะครับ วันเสาร์หน้าก็พร้อมใส่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ วันเสาร์หน้าก็พร้อมใส่แล้ว จะขนไปโคกหนองนาบัดนี้ เอาไปผสมกับดินถุงพร้อมปลูกสูตรขวัญใจชาวทุ่งนะครับ พี่น้อง ล็อตต่อไปท่านใดที่ซื้อดินถุงพร้อมปลูกจากชาวทุ่งก็จะได้มีส่วนผสมของตัวนี้นะละบัดนี้ ซึ่งอุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆ และก็จุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจัดการคลุกกันจะเข้า คลุกใส่กันบัดพี่น้อง โอ้ยล้วนซุยดีขนาดพี่น้องเนี่ย คักคักคักสูตรนี่ สุดยอด น้ำหนักเบาพี่น้องนะครับให้ใส่กระสอบครับสามารถยกได้ผู้หญิงเข้ากันยกได้ นะครับผู้หญิงแม่บ้านเล็กน้อยยกได้นะครับเนื่องจากว่ามันเป็น ใบไม้ผุที่ผ่านการ ห่อนแยกแล้วนะครับบ่มีน้ำหนักบ่มีส่วนผสมของดิน ก็เลยบ่หนักนะครับมีเพียงปุ๋ยคอกกับใบไม้ผุ นะครับ นะครับพี่น้องก็จะใส่เปลือกไข่นะเนี่ย นะครับเพื่อเพิ่มแคลเซียมนะครับ แคลเซียมแมกนีเซียม ได้หลายเติบอยู่พี่น้อง เครื่องทอเลย เอาเบิ่งใกล้ๆ เครื่องทอเลย สุดยอด เดี๋ยวจะลดด้วยจุลินทรีย์ไปนะ พี่น้องลดด้วยจุลินทรีย์จักหน่อยนะ เดี๋ยวไปเตรียมจุลินทรีย์กันเอาน้ำมาแล้วก็ จุลินทรีย์ใส่อีกสังเคราะห์แสงส่วนนี้มีสังเคราะห์แสงใส่สังเคราะห์แสงไปก่อน มีน้ำ ปุ๋ยหมักน้ำปุ๋ยหมักใส่ก่อนนะครับ ลงเลย โอ้ กินสุดยอด เหม็นก็เหม็นบวกเหม็นเป็นเหม็นครับล่างสอง ดับเบิลเหม็นมันเป็นหยัง เหม็นมีประโยชน์เหม็นปุ๋ยเนาะพี่น้องเนาะ ใส่เลย ขอเพิ่มน้ำอีกหน่อยพี่น้องอาจจะบดนั่นไปได้น้ำหน่อย ลดน้ำเข้าไป โอ้แมงวันเขียวมากเลย ได้กินสังเคราะห์แสงวือวือมาเลยแมงวันเขียว แมงวันไง เพื่อให้มันมีความชื้นนะครับ ผงไรปัจจุลินทรีย์พอทำงานต้องความชื้น นะครับต้องให้มีความชื้นทั่วกอง จุลินทรีย์จึงจะทำงานเนาะพี่น้องเนาะนะครับ จุลินทรีย์จึงจะเดินเพราะว่าบรรดาจุลินทรีย์ต่างๆเนี่ยมันจะไปกับความชื้นนี่พี่น้องนะครับความชื้นบ่มีมันก็จะพัก มีความชื้นก็จะเดินหน้านะครับพี่น้อง นู่น เอาค่ะงาม สวยงามตามท้องเรื่องปุ๋ยหมักสูตรนี่ อ่ะให้เฮ็ดตามกับบ่สงวนลิขสิทธิ์พี่น้องนะครับ บ่ย่านพี่น้องเฮ็ดนำ นะครับย้อนอยากให้พี่น้องเฮ็ดนำจะเอามาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ นะครับอ่ะลอง เสาหนานี่เขาจะใช้ทุกอย่างบรรจุกระสอบเอาออกไปที่โคกหนองนาแล้วบัดนี้ เนี่ยอยากให้จุลินทรีย์เขาเดินเต็มกองกันใส่เวลาจัก4-5 มื้อเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ได้เลย มันมีข้อดีตรงที่มันร่วนละเอียดดีพี่น้องนะครับ ร่วนละเอียดดี เป็นอินทรีย์วัตถุล้วนๆนะครับอินทรีย์วัตถุเกือบ 100% นะครับพี่น้อง ช่วยปรับปรุงโครงสร้างดินพร้อมกันนั้นครับให้แร่ธาตุ ที่เป็นประโยชน์กับพืชนะครับ หลักๆเขากับปรับปรุงโครงสร้างดินนี่แหละนะครับเนื่องจากว่าเป็นใบไม้ผุนะครับพี่น้อง บางท่านอาจจะบ่แจกใจว่าบ่แม่นใบซ้ำสาบ่คักว่าแต่ จริงๆใบไม้แทบทุกชนิดนะเป็นปุ๋ยนะพี่น้องนะ เมื่อย่อยสลายเป็นปุ๋ยนะครับ ถ้าเขาบ่เป็นปุ๋ย หากไม้ส่วนนั้นก็คือสิบ่มากินเนาะ นะครับเมื่อเขาถูกย่อยแล้วครับบรรดาหากวัชพืชต่างๆกับพากันแห่มา ที่คนจะใช้ถุงห้อนออกให้พี่ให้น้องเห็นนั่นแหละนะครับ ที่ห้อนออกให้พี่ให้น้องเห็นนี่แต่มันบ่มีปุ๋ยบ่มีธาตุอาหารซุมนี่บ่มาจากสัตว์นะครับมันหูดีขึ้นอย่างนี้ ซุมบรรดาพวกวัชพืชต่างๆนี่มันหูดีขึ้นอย่างนี้ มองใดมีแนวกินมันสิไปโลด นะครับฉะนั้น มีธาตุอาหารบ่มีธาตุอาหารสิ่งนี้คือตัวยืนยันได้ นะครับถ้ามีหากวัชพืชหรือมีวัชพืชมาล่ะแสดงว่ามีธาตุอาหารล่ะนะครับฉะนั้น ไม่ต้องเป็นห่วง ว่าท่านย่านได้แต่ขี่ค้อนดอกมา บอนะครับพี่น้องอ่ะ นะครับนะครับหาปิด แล้วปิดเพื่อรักษาความชื้น นะครับพี่น้องเมื่อความชื้นได้ที่แล้ว อีกพวกกี่มือก็จะขึ้นล่าขาวก็อากล่าก็ไป นะครับจะมีพวกล่าขาวเกิดขึ้น นะครับพี่น้อง ล่าที่เขามา กินอาหารนี่นี่ละนะครับกินอาหารนี่นี่ นะครับ แต่ตัวนี้เขาหวังว่าจะให้ย่อยบ่จริงๆมันเกิดกระบวนการย่อยสลายแล้วนี่พี่น้อง ย่อยสลายเรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่าเขาเอามาพักไว้เป็นอย่างที่ เพื่อให้จุลินทรีย์เดินเต็มที่ เพื่อให้จุลินทรีย์อยู่ใน เอาปุ๋ยหมักจากธรรมชาติที่เขาได้มาเนี่ยฟื้นตัว เดินเต็มที่แล้วก็พร้อมที่จะทำงาน นะครับก็ใช้เวลาประมาณ5 มื้อ 7 มื้อเขาก็เอาไปใส่ได้เลย เป็นปุ๋ยหมักที่เฮ็ดง่ายๆใช้เวลาสั้นๆ นะครับพี่น้องเฮาบ่ต้องมา ขนใบไม้มาหมักอึกกระทึกกึกน่องใช้เวลาเป็น2 เดือน3 เดือนนะครับ ใช้เวลาสั้นๆเพียงแต่ว่าพี่น้องมีแหล่งปุ๋ยหมักธรรมชาติอยู่ใกล้บ้านนั่นคือป่า พี่น้องก็ไปเอามาเลยจากไอ้ ใต้ต้นไม้เนาะนะครับเอามาจากใต้ต้นไม้ เอามาปรุงนะครับเอามาปรุงในจิกน้อยเพื่อเพิ่มธาตุอาหารเพื่อ กระตุ้นจุลินทรีย์ให้ทำงานขึ้นแล้วเขาก็นำไปใส่ซึ่งใช้เวลาอยู่ประมาณ1 สัปดาห์หรือ1 อาทิตย์นะครับพี่น้อง นะครับไอ้ส่วนที่ ห่อนออกไปเนี่ยเขาก็บ่ได้ไปถิ่มนะมัน จะเอาไปกบโคนต้นไม้คนใจชาวทุ่งเอาไปใส่เงามังนาว รักษาความชื้นนะครับพี่น้อง เป็นรากไม้โดนไปสุนี่ก็สิเปื่อยผุย่อยสลายเป็นปุ๋ยคือเก่านะครับ บ่ได้ถิ่มนะครับพี่น้อง อ่ะเรียบร้อยนะครับอ่ะคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับ มา ซ้ำเติม <laughs> มาย้ำให้พี่นะซ้ำเติมบ่มาย้ำให้พี่ให้น้องอีกเท่านึงว่าให้มั่นใจว่า ปุ๋ยหมักที่เอามาจากธรรมชาติจากโคนต้นไม้นี่ มีธาตุอาหารแน่นอนและก็สามารถเอามาปรุงแต่งได้หลายแบบ หลายสูตรนะครับนำไปใส่นะครับเป็นปุ๋ยหมักง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้ามีอย่างดีๆจังพ้อกันใหม่ นะครับเมื่อเป็นแล้วขวัญใจชาวทุ่งจะเอาไปผสมกับ วัสดุปลูกเฮ็ดเป็นดินปลูกดินถุงพร้อมปลูกนะครับ รอบต่อไปผู้ใดซื้อดินถุงพร้อมปลูกก็อาจจะได้ตัวนี้นะครับ นะครับบ่จำเป็นต้องเป็นใบซ้ำซาพี่น้องขอให้เป็นใบไม้ที่มันย่อยสลายดีได้เบิดเพียงแต่ว่าใบซ้ำซาเนี่ยเป็น พืชตระกูลถั่วที่มีไนโตรเจนค่อนข้างจะสูงแน่อันนี้เขาจะไข่ไนโตรเจนสูงก็บ่เป็นหยังนะครับ ในปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้ไก่ปุ๋ยขี้งัวเขาก็มีไนโตรเจนสูงอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถ ทดแทนกันได้คือกันนะครับ หรือพี่น้องมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหดเข้าไปเนี่ย ในระหว่างการหมักเนี่ยมันก็จะตึงไนโตรเจนในอากาศมา เก็บไว้ในนี่ก็เพิ่มไนโตรเจนได้คือกันนะครับพี่น้องนะครับฉะนั้นบ่ต้องห่วงเรื่องย่านบ่มีธาตุอาหารนะครับหลายท่านถามเข้ามาว่าย่านยังแต่ขี้คนดอกว่าซั่นย่านมันเข้าท้องซุมนี่เบิดอ่ะบ่เป็นหยังพี่น้อง ยังอยู่คือเก่านะครับ อ่ะคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับโอ้สัวสิลงได้พี่น้อง <laughs>